สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนาม ชาวอาเซียนและชาวญี่ปุ่น หลังจากที่ทีมชาติเวียดนาม เสมอกับทีมชาติญี่ปุ่นไป 1-1 ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่ 3 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม ชาวอาเซียน และชาวญี่ปุ่น หลังจากที่ทีมชาติเวียดนาม เสมอกับทีมชาติญี่ปุ่นไป 1-1 ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่ 3 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามกันก่อนเลยนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า นี่เป็นครั้งแรกที่เวียดนามได้คะแนนจากญี่ปุ่น ในระดับทีมชาติ ในแมตช์อย่างเป็นทางการ และหยุดชัยชนะ 6 นัดติดต่อกันของพวกเขาได้ มุมมองท่านต่อมาครับ ขอบคุณญี่ปุ่น พวกเรามีโอกาสได้เรียนรู้จากพวกคุณอย่างมากมายเลย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า พวกเราเสมอกับทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชีย ความภูมิใจของชาวอาเซียน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ตอนนี้เวียดนามมี 4 คะแนนใช่ไหมทุกคน มีใครจำได้บ้างว่าในปี 2018 ทีมไทยทำได้กี่คะแนน ช่วยเตือนความจำให้ผมที ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า เวียดนามไม่เคยยอมแพ้ คอมเมนต์ท่านมาครับ แมตช์นี้แสดงให้เห็นว่า ฟุตบอลอาเซียนยังอยู่ในระดับที่ต่ำมากในเอเชีย หวังว่าทีมอาเซียนจะพยายามอย่างดีที่สุด เพื่อให้ประสบความสำเร็จในระดับเอเชียและในระดับโลกนะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ขอบคุณเพื่อนชาวอาเซียนทุกคน พวกเขาได้พยายามที่จะลดระยะห่างกับทีมชั้นนำอย่างญี่ปุ่นแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ ลาก่อนฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ที่มีหลากหลายอารมณ์ มีทั้งความสุขและความโศกเศร้า ขอขอบคุณนักรบ และทีมสตาฟทุกคน ที่พยายามอย่างเต็มที่จนมาถึงรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายนำชัยชนะมาสู่เวียดนามและแฟนๆ ภูมิใจในประเทศเวียดนาม ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เย้ ยินดีกับทีมชาติเวียดนามด้วยนะ พวกเราคู่ควรกับคะแนนนี้ ได้โปรดพักผ่อนและกลับมาแข่งขันใหม่ในรายการต่อไปนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มันทำให้ฉันต้องปิดทีวีไปก่อน เพราะกลัวว่าถ้าดูแล้วจะแพ้อีก มุมมองท่านต่อมาครับ มันคือความจริงที่ว่า แม้ว่าประเทศไทยจะเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในอาเซียน แต่เมื่อพวกเขามาเล่นในเวทีระดับเอเชีย พวกเขาก็ยังไม่ดีเท่ากับเวียดนาม คอมเมนต์ท่านมาครับ ญี่ปุ่นไม่รู้จักวิธีการยิงประตูแหล่ ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า พูดกันตามตรงเลยนะ พวกเราจอดรถบัส แต่อย่างน้อย พวกเราก็ไม่ได้ตื่นตระหนก เมื่อพวกเราต้องเคลียร์บอล และพยายามเล่นในเกมของพวกเรา ก็แค่ญี่ปุ่นนั้นเก่งเกินไป มุมมองท่านต่อมาครับ เวียดนามกำลังเติบโตอย่างแข็งแกร่ง เพื่อแข่งขันกับมหาอำนาจในเอเชีย ไม่น่าแปลกใจเลยที่ประเทศเวียดนามจะพัฒนาไปอย่างแข็งแกร่ง ไม่ใช่แค่กีฬาเท่านั้น คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ขอบคุณนะทีมชาติเวียดนาม พวกเราเล่นฟุตบอล เพราะจิตวิญญาณของชาติและสีของธงชาติ เป็นการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม และเป็นการเดินทางครั้งประวัติศาสตร์ เวียดนามจะอยู่ในหัวใจตลอดไป ภูมิใจในประเทศเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ รักพี่น้องชาวไทยอย่างมากเลย ขอบคุณนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นทั้งสองฝ่ายให้เกียรติซึ่งกันและกัน และมุมมองของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายกล่าวว่า ขอให้สมาพันธ์ฟุตบอลอาเซียน ไล่เวียดนามออกไปเถอะ และปล่อยให้เวียดนามไปเข้าร่วมกับเอเชียตะวันออก ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติเวียดนามเสมอกับทีมชาติญี่ปุ่นไป1-1 ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่ 3 กันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า สุดยอดเลยทีมเวียดนาม เพราะว่าพวกคุณทำอย่างเต็มที่เพื่อกองเชียร์ของพวกคุณ ขอแสดงความนับถือจากมาเลเซีย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์ครับ ก็ไม่เห็นน่าตกใจอะไร เป็นผลเสมอชิวๆสำหรับญี่ปุ่น หลังจากที่ผ่านเข้ารอบไปแล้ว คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า ว้าว โดดเด่นมากเลยเวียดนาม ขอแสดงความนับถือจากมาเลเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์ครับ เป็นฟอร์มการเล่นที่สุดยอดของเวียดนาม ขอแสดงความนับถือจากเพื่อนบ้านของคุณ ฟิลิปปินส์ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า บราโว เวียดนาม พวกคุณทำให้ชาวอาเซียนภาคภูมิใจ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเมียนมากล่าวว่า สู้ๆนะเวียดนาม พวกเราอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ถือเป็นเกียรติอย่างมากที่สามารถเสมอกับทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียได้ เก่งมากเลยเวียดนาม เยี่ยม มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวไทยกล่าวว่า เวียดนามเล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยม ถ้าหากเป็นทีมไทย พวกเขาก็คงจะแพ้ไป 4-0 แล้ว แล้วเจอกันในเอเชียนคัพนะ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ พวกเราชาวอาเซียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวอินโดนีเซีย รู้สึกชื่นชมในความสำเร็จของพวกคุณจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชากล่าวว่า ออสเตรเลีย ควรจะพิจารณาการเข้าร่วมรายการ AFF Suzuki Cup ใหม่อีกครั้ง หลังจากที่เห็นผลการแข่งขันในนัดนี้ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ต้องขอยอมรับเลยว่า เวียดนามยังคงเป็นทีมที่ดีที่สุดในอาเซียน รายการ AFF ครับก่อนหน้านี้ พวกเขาแค่โชคร้าย เพราะว่าพวกเขาถูกโกงโดยกรรมการ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่จะเอาชนะญี่ปุ่นที่สนามไซตามะ ซึ่งเป็นสถานที่มั่นของพวกเขา มันน่าทึ่งมาก ที่สามารถยันเสมอกับพวกเขาในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกได้ รักเวียดนามจากมาเลเซีย อย่าไปใส่ใจกับคำพูดล้อเลียนของประเทศอื่นๆเลย พวกเราชาวอาเซียนต้องยืนหยัดไปด้วยกัน ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ เวียดนามอยู่ในระดับเดียวกับญี่ปุ่น มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชากล่าวว่า เป็นผลการแข่งขันที่เหลือเชื่อสำหรับฟอร์มการเล่นของพวกคุณ มันเป็นผลการแข่งขันที่ดีที่สุดเลยนะ เวียดนาม ขอแสดงความยินดีกับผลการแข่งขันของพวกคุณด้วยนะ จากกัมพูชา คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า เวียดนามต้องรักษาผลเสมอเอาไว้ ด้วยการเข้าทำเพียงแค่ครั้งเดียว ตั้งรับเพื่อรอสวนกลับ แต่จอดรถบัสอย่างเดียว เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งในรอบคัดเลือกรอบสุดท้าย ขอขอบคุณผู้เล่นทุกคน ปรบมือให้เลย และความคิดเห็นท่านสุดท้ายเป็นชาวไทยครับ สุดยอดมากเลยเวียดนาม พวกคุณทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ครั้งหน้าได้โปรดเอาชนะพวกเขาให้ได้นะ แต่ทีมของพวกคุณก็สุดยอดแล้ว ยินดีด้วยนะพี่น้องจากประเทศไทย ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่น หลังจากที่ทีมชาติเวียดนามเสมอกับทีมชาติญี่ปุ่นไป1-1 ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่ 3 กันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า การแข่งขันของกองหน้าตัวหลักอย่างโอกาซากิและฮอนดะคือสิ่งที่ควรค่าแก่การรับชม แต่ฉันก็ไม่ได้ต้องการให้เสมอกับทีมอย่างเวียดนามนะ มุมมองท่านต่อมาครับ เก่งมากเลยเวียดนาม คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า โค้ชโมริยาสึน่าจะไปเล่นเบสบอลนะ <laughs> ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ฉันรู้สึกประหลาดใจกับการตอบสนองอันเชื่องช้าของผู้รักษาประตูญี่ปุ่น ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า นากายามะเล่นได้แย่จริงๆ ถ้าหากเป็นแบบนี้ นากาโมโตะคงจะได้เป็นตัวเลือกแรก คอมเมนต์ท่านมาครับ ต้องปรับปรุงลูกตั้งเตะ เกมรุกและเกมรับ คุณพูดแบบนี้มากี่ปีแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า คนที่อยู่รอบข้าง ควรจะใช้ประโยชน์จากคุโบะให้มากกว่านี้ มันเป็นการต่อสู้ที่โดดเดี่ยว มุมมองท่านต่อมาครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นมากมายขนาดนี้ ฉันรู้สึกประหลาดใจกับการจัดตัวผู้เล่น เหมือนกับว่าไม่ตั้งใจที่จะเอาชนะ ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เสมอกับทีมท้ายตารางอย่างเวียดนามในบ้าน การเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย คงจะเป็นงานยากแล้วล่ะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทุกคนพูดมาเยอะแล้ว อีกฝ่ายคือเวียดนามใช่ไหม โค้ชญี่ปุ่นนั้นกากจริงๆ ผมรู้สึกประหลาดใจว่า ไม่มีการพัฒนาในรอบคัดเลือกรอบที่ 2 เลยเหรอ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า มันเป็นเรื่องยากนะ เปลี่ยนผู้เล่นถึง 9 คน ระบบก็เป็น 4-3-3 มันไม่ค่อยดีและเป็นไปไม่ได้เลย คอมเมนต์ท่านมาครับ เป็นแมตช์ที่น่าผิดหวัง ไม่มีลูกยิงสวยๆเลย แม้ว่ามันจะเป็นนัดสุดท้ายของรอบคัดเลือก แต่มันยังดูคลุมเครือไม่ชัดเจน และความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นท่านสุดท้ายกล่าวว่า การเปลี่ยนแปลงผู้เล่นจำนวนมากไม่ใช่สิ่งเลวร้าย แต่ปัญหามันอยู่ที่การประสานงานกัน ฉันคิดว่าปัญหาก็คือ ผู้เล่นแต่ละคนไม่ประสานงานกันเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม ชาวอาเซียน และชาวญี่ปุ่น หลังจากที่ทีมชาติเวียดนาม เสมอกับทีมชาติญี่ปุ่นไป 1-1 ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่ 3 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ